ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ค่ะมาดูสถิติเก่ากันเลยค่ะว่าได้ไหมเนาะ วันที่ ยี่สิบหก ได้อยู่นะคะทุกคนหลักสี่เนาะอย่างที่บอกไปว่าสี่น่าจะมาพิเศษก็มาจริงๆค่ะ แล้วก็ หกก็ดันไปวิ่งของปกติ ก็ ใครตามวิ่งอะไรอย่างนี้ก็น่าจะได้อยู่นะคะ หลักสี่ สี่แล้วก็เจาะไม่เข้าค่ะ แต่ว่า ใครรู้หรือเจาะเองอาจจะเข้าก็ได้นะคะ เจนิดไม่ค่อยเซียนเรื่องเจาะตัวเลขเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่า อ่าตัวเน้นวิ่งรูทอะไรอย่างเงี้ยพอได้อยู่นะคะ ก็อันนี้ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ มาดูกันค่ะวันที่ยี่สิบเจ็ดให้อะไรเนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เจนิดให้ศูนย์หรือเจ็ดนะคะ ตัวเน้นคือเน้นเจ็ดนะคะสำหรับมัดรวมสามนอยเนาะ แล้วก็ตัวกันหลักสี่นะคะสี่ก็ยังมีโอกาสมานะคะทุกคน สี่เนาะ อ่ามาดูตัวเจาะกันค่ะ วันนี้ก็อยากให้เบาๆกันก่อนนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะก็ เหมือนอ่าศูนย์มันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ค่ะ เห็นตัวเลขแปลกๆอยู่ ก็เลยอยากให้ทุกคนเบาๆกันก่อนนะคะ ก็มาดูหลักศูนย์ค่ะจะเป็นศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าค่ะ อันนี้หลักศูนย์นะคะ ทีนี้มาดูหลักเจ็ดค่ะ ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดค่ะ อันนี้เจ็ดนะคะ ตัวกันหลักสี่ค่ะ อันนี้ทุกคนเจาะได้เลยนะคะ ก็ เอาตามสะดวกตัวที่ชอบนะคะ จะวิ่งถ้าวิ่งจะชัวร์ก็วิ่งไว้ไว้ก่อนนะคะ อะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้มากกว่า รูทหรือว่าตัวเจาะนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ค่ะ ทุกคนก็ให้ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางด้วยนะคะ หวยเรามันมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ